อะไรมาหยือ
ลองดู
ต้องยัง
เวอร์ชันสาวพรตัวแพง
น่ารักไหมครับ
หยือมาก
เอาอะไรมาหยือก่อน ดูหน้าดูหน้าพี่ก่อนทั้งเมาทั้งหยือ น่ารักไปแล้ว
นี่ก็คือไม่เช็ดหน้าไม่อาบ
อันอันนี้คืออาบน้ำแล้วนะ
อันนี้คือเต้ยล่าเสร็จแล้วนะครับ
น้ำนะคะจะ นี่คือจะไปงานหนาตอนะคะ แบบบอยเปลืองเครื่องสำอางมา
ซันบอกอีสานเนี่ยบอกอีสานบ่ค่อยคล่อง
อีสาน
บอกอีสาน
อีสาน
หนึ่งอีสาน
อีสาน
อีสาน
no อีสาน
เอออีสาน
อีสาน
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 อันนี้ก็คือ
อีสาน
เต้ยล่าเสร็จแล้วนะครับ
ว่าผิดทำไมอ่ะว่าผิดทำไมอ่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงสามสิบหกนาที
แม่ ก็จะได้ลงคลิปประมาณหาโมงแรง เอา
โอ้ยเอาคือลงโดนแท้อะ
รับอัพคลิปนะคะ อัพคลิปทั้งรถแล้วก็รับไปเลย ขวางานกับเทียง
แม่นเพราะว่ามันเมื่อยมันบ่บ่ค่อยได้นอนปานใดพักผ่อนบ่เพียงพอนำ
เนียนค่ะ ก็เลยแบบรวบรวมคลิปหลายๆแล้วก็อัพลงเธอเดียวตอนแรกเลยค่ะ
อับที่เดียวแม่น
มีสุด ควายแบบเธอเดียวประมาณหกโมงแรง <coughs> กำลังรอแตงโมแล้วค่ะก็จะไปอาบน้ำอาบทา อาบน้ำอาบเรือนะ
ใครจะเบิกเงินทักมาว่าซั่นในกลุ่ม
นี่ไงแตงแมงมาแล้ว
ใครจะเบิกตังค์ให้พักทักไปหาครูปอนะ
ไป
เงินนี่เหรอ
ไปอาบน้ำ
แมนอันนี้ก็สิไปอาบน้ำด้วยครับทุกคน
โอเค เออ นี่ไงพี่ช้างนี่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 สวัสดีค่ะ
นี่น้องแตงโม นี่พี่ช้างมาแล้ว
บ๊ายบาย
เอฟ ซี พี่ค่ะ
เออเอฟซี
บ๊ายบายเอฟซีเหมือนกัน
มาเยอะทักทายเยอะมาก
ผมฝากไว้ไหน
ฮะ
เกือบสองสามร้อยคนนะ
นี่เหรอ
ทำไมรีบไปจังเลย
อืม
เกือบสองร้อยโล
ไปด้วยกัน
เหรองานอยู่ไสพี่ช้าง
มื่อนี้อยู่หนองบัวลำพู
น้องบัวลำพู
วันนี้ที่หนองบัวลำพู ตอนนี้
จะมีน้องอีกไหมนะ
ตอนนี้เราเล่นอยู่ชัยภูมิเนาะเออ
เออไปฝากไปเดี๋ยวคนไร
หนองคายก็ไปแล้วหนองบัวลำพูไปแล้ว
อาบน้ำมาท่าน ไปกันบ่เออเอานี่อะไรมือกล้อง
เดี๋ยวเราเครื่องอาบน้ำกันได้บอ
โอ้ยเอากล่องมา
อยู่รถหลังนี่เมีย
ไปน้ำหนึ่งหอสามสามไปเลย อุ้ยดูสิใครอ่ะ อุ้ย พี่คะ
วิ
สวัสดีค่ะนี่ไม่ไม่ต้องอาบน้ำเนาะไปงานหนาต่อเลยนะแบบเป๊ะ
เป๊ะมาก
บ่หิวบ่อยากแต่ว่าแบบผ้าตาขึ้นเหนือ
เขาเป๊ะอยู่แล้ว
นี่ อันเมนอันเมน <coughs> ปภาดาหน้าเหนียวแล้วทำไมยังสวย
ปลอมมาก
ขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะ
คนเมนระวังตกนรกนะคะ
สวัสดีค่ะ เอา
ชอบโกหก
เขาบอกว่ามีจริงไป
พอพาราแต่งหน้าออกมาไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมเลยค่ะ
น้องหน้าอยู่จริงเหรอ
หน้าสวยขึ้นก็เลยไม่เบิร์นเดิม
ฮะ
ฮะ
น้องข้างอยู่จริงเหรอ
นู่นน้องนาอยู่พี่ก็นาอยู่
อยู่อุ้ยเก้าอี้อะ บ่เคยเห็นเก้าอี้
ว้า บรรยากาศ โอ้ยพี่ป้อมแปม อยู่บนถ่ายคลิปอยู่นะคะ จะมีร้านค้าไม่น่าอยู่ตรงนี้
เบิกตังดีไหมเอา
บรรยากาศแบบ
ห้องอาบน้ำเป็นอะไรที่หนักมาก
เช้านี้ที่ชัยภูมิ เอาแล้วไปใส่ เอา
ยังไม่มีโทรศัพท์
โอ้ย เดี๋ยวมาน้ำกันมาเอาถุงมา นักหอบน้องหอบ เอาละค่ะเดี๋ยวสิขอตัวอาบน้ำอาบท่าก่อนนะคะเนี่ยของน้ำมาหอแล้ว นี่แหละครับ เตรียมทุกห้อง โอเคค่ะตอนนี้ก็อาบน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากอาบน้ำแล้วห้องน้ำแบบเลิศนะคะน้ำไหลดีมาก น้ำแบบยกโป้ให้อย่างนี้เลย ค่ะ
เป็นวัดที่เลิศ
หน้าสดคือแบบ สิวเต็มเหนียวเลยพี่ กันคิวจนเลือดออก นี่ก็สิวแตกนะคะ แต่คนละคนกันน้ำตอนกลางคืนนะคะ ทาของทาครีมแล้วเราลืมถ่ายคลิป ตอนนี้กำลังทาแตงโมอาบน้ำนะคะอาบเสร็จแล้วก็จะไปหาแนวกินแนวยากินทั้งรถค่ะแล้วก็นอนไปเลยน็อกไปเลยค่ะน็อกเอาเป่งๆ มาหันอีหลาอาบน้ำก่อนแตงโมนะคะแตงโมอาบตอนอีหลาเปลี่ยนกันเป่าของ ย่านของมันเสียก็เลยเปลี่ยนกันอาบน้ำค่ะนะอาบห้องนั้น
ต่างคนต่างไอเลิศ ไอเบิดเลย
มีแต่คนไอ
มาครีมยัง
ฟังแปลนะ มาแล้วบ่หอมบ่ บ่หอมบ่
ไม่ไม่ได้
เอา
มันเป็นหวัดไงไม่รู้อ่ะ
เอาเหรอ ทาครีมน่ะ กันแดดกันแล้ว
อ๋อตัวไง
ตัวทาแล้วกันแดดนี่ไง วาสลีน
อ๋อสวย
อันนี้หอมมาก
อันนี้ก็หอม แม่ครับ
อุ้ยแม่ฮักซื้อให้ คือดีเลยอ่ะ แม่ฮักซื้อครีมมาให้ด้วย โอ้ดีใจด้วยค่ะ
ไปกินตัวก่อน ใส่ เป็นคนชอบใส่เอวลอยนานๆจะใส่ที
ยกโซ่
<coughs> เดี๋ยวติดเหลืองมามัน
ยกเอวลอยไปเลยนะคะยกมิคีโพ นะคะเดี๋ยวถ่ายเรื่อยๆนะคะ นะคะตอนนี้ก็แตงโมแต่งใจออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพ พร้อมที่จะน็อกกับอากาศหิวเขาทั้งหิวเขาทั้งอยากนอน เดี๋ยวนะ หนาวบรรยากาศหนาวตอนนี้ก็ ถึงบรรยากาศเปลี่ยนไป แต่หน้าหยกไงไม่เปลี่ยนไปเอายังเหมือนเดิม ยามเลยซิวซิวจักเทือค่ะก็สั่งบำรุงหนาอยู่น้ำคือว่าเศร้าให้จักเทียซิวก็ได้ อยากมีฟิลแบบว่านะตื่นขึ้นมาแบบใสกิ๊กอ่ะ น้อง หิวเขาเข้าว่ามีอันร้านเขาอยู่ข้างหน้านะคะอยู่หมองวัด แม่โดมบอกว่า กับอาหารตามสั่งกับข้าวตามหนังหน้าเอา แม่ค้าทำกับข้าวตามหนังหน้า <laughs> เป็นว่า จักพอยังดอกค่ะแต่ละมือแต่ละเว้น Oh my god จิตมาแอบ savage I'm a ห้องน้ำคือแบบเลิศนะคะเดี๋ยวจะให้เบิ่งเอา อันนี้ห้องอาบ น้ำไหลดีมากคือแบบย่องเลยนะครับ ดีแค่ ละสายละมอยินคอยา เมื่อคืนห้องเพลงน้ำมันนะนะคะ ค่าทางการเกือบตาย ทั้งไอทั้งห้อง ลงเธอจะอยู่สมุทรสงครามกำลังทาเบียร์นะคะกำลังอาบน้ำ เบียร์เอ้ย เบียร์ รออยู่นะ ร้องไห้ทำไมอ่ะ เอาเหรอ ร้องไห้ทำไมทำไมไม่ร้องเพลงเอา
น้ำไหลไฟสว่างเด้
แม่ค่ะแม่ แม่แบบดีนะคะแม่แบบ ห้องคุณก็ว่างค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง หยกปภาดาลำเพลิน Official ด้วยนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย วิธีนี้นะคือแหล่เลย
น่าได้แล้ว